27 นิสัยสร้างความสำเร็จ 1. สร้างความเชื่อมั่นสู่ความสำเร็จ คือการสร้างนิสัยในการพัฒนาความเชื่อที่จะช่วยให้มองสถานการณ์ในแง่บวกมากยิ่งขึ้น มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้น อย่าให้ความคิดลบปิดกั้นความสำเร็จของเรา 2. ยืนยันความคิดและความเชื่อ คือการพูดกับตัวเองซ้ำๆในเชิงบวก เพื่อให้จิตใต้สำนึกเชื่อว่าเราสามารถทำได้และประสบความสำเร็จได้ จงสร้างนิสัยการยืนยันตัวเองในเชิงบวก แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น 3. หายใจอย่างมีสติ การทำสมาธิ ฝึกการหายใจเข้าออก จะช่วยผ่อนคลาย คลายความเครียดได้ และทำให้มีสติมากยิ่งขึ้น มีการคิดและการตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้น 4. คิดเกี่ยวกับความคิด อยู่กับปัจจุบัน เฝ้าระวังความคิดของตัวเอง เพื่อที่จะได้แก้ไขได้ทัน ให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลา จะช่วยให้จัดการสิ่งต่างๆได้ทันท่วงที และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 5. การให้อภัย การให้อภัยตัวเองและผู้อื่น จะทำให้คุณรู้สึกสงบและมีความสุข และมีอารมณ์เชิงบวกมากยิ่งขึ้น จะทำให้เราพบโอกาสใหม่ๆ ที่ดีเข้ามาในชีวิต 6. ความซาบซึ้ง การขอบคุณ ฝึกการขอบคุณอย่างจริงใจ เหมือนคุณรู้สึกซาบซึ้งในการขอบคุณ จะช่วยพัฒนาสภาวะทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ความกตัญญูจะทำให้เรามีคนรักและชื่นชมเรามากขึ้น 7. ลองทำสิ่งใหม่ๆทุกๆวัน อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ หรือเรียนคอร์สออนไลน์ 8. อยากรู้อยากเห็น การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ จะทำให้เรามีโอกาสมากยิ่งขึ้น 9. เอาชนะความกลัว ความท้าทายและอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเราเพื่อทำให้เราเก่งขึ้น จงเรียนรู้กับอุปสรรค เพราะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น 10. บ่มเพาะจุดแข็ง สร้างสิ่งที่เป็นจุดแข็งของตัวเอง แล้วทำซ้ำเพื่อให้เกิดทักษะที่ดี เช่น การออกหน้ากล้อง เมื่อทำทุกวันเราจะได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้น 11. ให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทุกวัน ให้บอกกับตัวเองว่าเป็นวันที่พิเศษที่สุดเสมอ ตอกย้ำคำพูดนี้กับตัวเองอย่างมั่นใจ จะทำให้เรามีมุมมองที่ดีขึ้น และมีความสุขมากยิ่งขึ้น 12. มีความยืดหยุ่น ปล่อยวางบ้าง เลิกกังวลสิ่งเล็กๆ รอบตัว มุ่งมั่นโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการ 13. การยิ้ม การยิ้มทำให้เรามีอารมณ์เชิงบวก เมื่อเจอกับปัญหาที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด ให้ยิ้มและนึกถึงสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิต ให้รู้สึกดี มีความสุขกับสิ่งที่ทำ 14. ใส่ใจภาษากาย ภาษากายที่แสดงถึงการมีความสุข จะช่วยเสริมพลัง ปรับปรุงอารมณ์ของเราได้ 15. การกรองคนรอบตัว การที่เราจะมีความสุขได้ จะต้องอยู่กับคนคิดบวกและมีความสุข คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้ กรองผู้คนที่มีผลกระทบต่อจิตใจในเชิงลบออกไปให้หมด จงเลือกที่จะอยู่กับคนที่มีความสุขและคิดบวก 16. สร้างเครือข่ายและติดต่อกับผู้อื่น พบปะสังสรรค์ สร้างเครือข่ายจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของคุณ และอาชีพของคุณในอนาคต 17. ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับคนที่รัก ความสำเร็จหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว คนที่รัก และเพื่อนๆ เมื่อประสบความสำเร็จ คนก็จะรู้สึกว่างเปล่า 18. แสดงความรัก จงแสดงความรัก ความห่วงใยกับคนที่เรารัก สร้างนิสัยในการแสดงความรักต่อทุกคนที่คุณรัก 19. มองเห็นสิ่งดีๆ ในทุกๆสถานการณ์ ความท้าทายและความยากลำบาก เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต เมื่อเราเรียนรู้ที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ในทุกประสบการณ์ เราจะได้เรียนรู้เป็นบทเรียนอันมีค่า สถานการณ์ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี หรือปกติ มีองค์ประกอบอยู่3สิ่งก็คือ การตระหนักรู้ ทัศนคติ และการลงมือทำ 20. การฟื้นตัว ความสามารถในการลุกขึ้นยืนอีกครั้ง เมื่อเจออุปสรรคที่ทำให้ล้มลง มี3นิสัยเท่านั้นที่สำคัญ 1. มีจุดมุ่งหมายที่เด็ดเดี่ยว 2. เชื่อมั่นในตัวเอง 3. ยอมรับการเปลี่ยนแปลง 21. ความซื่อสัตย์ การที่เราจะมีความสุขและประสบความสำเร็จ ต้องมีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์แบ่งออกเป็น3ระดับ 1. ซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเอง 2. ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง 3. ซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำ 22. จิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา และเพิ่มสิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา 23 การลงทุน การที่เราจะมีฐานะทางการเงินที่มั่นคง ขึ้นอยู่กับนิสัยที่จะต้องทุ่มเท ความพยายาม พลังงานและเวลา และเงินไปกับกิจกรรมและผู้คนที่เหมาะสม 24 การวางแผน การวางแผนเพื่อความสำเร็จ เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยให้เราควรทำอะไรก่อน เพื่อให้ผลลัพธ์เป็นไปตามที่เราต้องการ 25 การจดจ่อและมั่นใจ การประสบความสำเร็จจะต้องจดจ่อกับสิ่งที่ต้องการในชีวิตของเราอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจที่สุด 26 คิดระยะยาว 3 วิธีสร้างนิสัย คิดระยะยาว 1. สร้างนิสัยไม่ละสายตาจากเป้าหมายในชีวิต 2. ไม่ควรเสียเวลากับการเฉลิมฉลองความสำเร็จในปัจจุบัน 3. ทำให้เป้าหมายระยะยาวเป็นสิ่งแรกที่คุณต้องรับผิดชอบสูงสุด 27 จ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอ การจ่ายให้กับตัวเองคือการเริ่มออมเงินเพื่อเป้าหมายและสร้างชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต สร้างรายจ่ายพื้นฐานและรายจ่ายคงที่ เริ่มต้นออมเงิน 10% จากรายได้ทั้งหมด เมื่อรายได้เพิ่มมากขึ้นให้เพิ่มการออมเป็น 12% และ 15% ไปเรื่อยๆจนกว่าจะออมได้ 50% สร้างรายได้ให้หลายๆช่องทาง และดูแลสุขภาพของคุณให้ดี เพราะตัวคุณเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุด ครูนกยูงสั่งจิตพิชิตเป้าหมายสวัสดีค่ะ